ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ของเราให้รู้สึกว่าสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบาน ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แล้วก็นึกน้อม องค์พระธรรมกายประจำตัว ที่จารึกชื่อของเรานะ ประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ น้อมไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7หรือจำง่ายๆอยู่ที่กลางท้องของเรา ให้ท่าน หันหน้าออก ไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ ให้นึกถึงท่านอย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ นึกอย่างง่ายๆ เบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ นึกเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ นึกเหมือนกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะ นึกธรรมดานะ ง่ายๆ และภาพองค์พระธรรมกายประจำตัว ก็จะปรากฏที่กลางท้องของเรา ซึ่งตอนนี้สำคัญอย่าเอาลูกในตา กดมองลงไปดูนะจ๊ะ ทำตาปลือ แล้วก็นึกด้วยใจ เป็นภาพทางใจ ซึ่งใหม่ๆมันก็ไม่ได้ดังใจเราคือไม่ชัดเจน 100% ไม่เหมือนที่เราลืมตามองดูวัตถุภายนอก แต่เบื้องต้นขอให้เรานึกให้ได้ซะก่อน นึกให้ได้อย่างง่ายๆไม่ชัดเจนหรือชัดเจนไม่มากก็ไม่เป็นไร นึกเบาๆสบายๆแล้วก็ค่อยๆนึก อย่าไปฮึดฮัดนะจ๊ะ อย่าไปเค้นภาพ นึกธรรมดานะ ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทำใจให้หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง คือนึกง่ายๆเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอนะจ๊ะ แต่ถ้าเผลอไปแล้วก็ไม่เป็นไร พอเรารู้สึกตัวก็นึกใหม่ ย้อนกลับมานึกใหม่ ทำซ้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 ำ อย่างง่ายๆสบายๆและภาพองค์พระธรรมกายประจำตัว ก็จะ ค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นชัดขึ้น ถ้าเราดูเฉยๆอย่างสบายๆก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น ชัดจนกระทั่ง ใกล้จะลืมตาเห็นบ้าง ชัดเหมือนลืมตาเห็นบ้าง คือลืมตาเห็นวัตถุภายนอก อย่างไรก็เห็นองค์พระภายในอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับลูกในตาเนื้อของเรา ภาพจะปรากฏ ในกลางกายกลางท้อง เหมือนท้องเรากลวงๆโล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงอย่างนั้นแหละ องค์พระท่านก็จะ ตั้งมั่นนิ่ง หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้เราใช้ใจ ตรึงภาพนั้นเอาไว้จับภาพ องค์พระ อย่างเบาๆสบายๆอย่าเค้นภาพเด็ดขาด ไม่ต้องไปเน้น ให้นิ่งดูเฉยๆจนกระทั่ง กายเบาใจเบา เดี๋ยวเราก็จะเห็นอย่างง่ายๆเองนะ มันจะชัดขึ้นมาสีทอง พอเรามองไปเฉยๆต่อไปเรื่อยๆอย่างเดิมนะ ท่านก็จะค่อยๆแปลสภาพ เป็นทองแก้ว แล้วก็ค่อยๆใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนกระแสความบริสุทธิ์ ขยายมาที่ กายและใจของเราให้ฟ่องเบา เหมือนปรับสภาวะของกายให้นุ่ม เบาสบาย ถ้าเรายังดูเฉยๆต่อไปอีกอย่างเดิม องค์พระก็จะยิ่งใส บริสุทธิ์ ใสเหมือนกับเพชรใสๆ แล้วก็ใส เกินความใสใดๆในโลก กระจ่างขึ้นทีเดียว ใสจนมีแสง แสงสว่างออกมาจาก กลางองค์พระ เป็นแสงเพชรแสงแก้ว ที่นุ่มเนียนตาละมุนใจ ใส บริสุทธิ์ และองค์พระจะค่อยๆขยายขึ้น โตขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งเรามองไปตรงกลางที่เดิมที่เดียว อย่างเดียว ท่านก็ยิ่งขยายขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งเท่า ตัวของเรา ใหญ่กว่าตัวของเรา ใหญ่ไปเรื่อยๆเลย ใส บริสุทธิ์ ความรู้สึกที่ร่างกายเราก็หายไปแล้ว เมื่อองค์พระลอยอยู่กลางอวกาศโล่งๆที่มีแต่กระแสความบริสุทธิ์ความสุข ความใสเย็น กระจ่าง ขยาย แล้วก็ย่อลงมาได้ จนกระทั่งเล็กเท่ากับปลายเข็ม แต่ก็น่ามหัศจรรย์ที่ เราก็ยังเห็นรายละเอียดของท่านได้ เหมือน ท่านองค์โตๆใจยิ่งใสเย็นสบาย มีความสุขภายใน ยิ่งเราหยุดยิ่งนิ่ง ใจยิ่ง พาเข้าไปในกลางขององค์พระที่เล็กเท่ากับปลายเข็ม ไปเจอที่เล็กกว่านั้นลงไปอีก ยิ่งเล็กยิ่งชัด ยิ่งใสยิ่งสว่าง ยิ่งเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้น นี่มันน่ามหัศจรรย์อย่างนี้ทีเดียวนะจ๊ะ จะใส เย็นทีเดียว ความสุขก็เพิ่มมากขึ้น พอเราแตะใจเบาๆ เข้ากลางองค์ที่เล็กๆ ผ่านกลางไปเจอองค์ใหญ่อีกองค์แล้ว สลับกันไปอย่างนี้แหละ อย่างเบาๆสบายๆ เป็นฌานกีฬา สำหรับ เอ็กซ์ไซส์ใจของเราให้ เข้มแข็งในการสร้างความดี อย่างมีพลังใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด ใจจะไม่มีห่วง กังวลอะไรเลย มีแต่ความมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ด้วยดี ใจมันจะมีแต่อารมณ์เดียว อารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์ที่ใสๆมีพลัง ที่จะสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อยู่เหนือ ความรู้สึกของ คนทั่วๆไป เหนือวิกฤตต่างๆ คืออารมณ์ที่วิตกกังวลมันไม่มี มีแต่ความสุข เบาสบาย อยากทำความดี อยากสร้างบุญกุศลเพื่อตัวของเราเอง เพราะบุญกุศลเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ เราจะมีรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัติ มีคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานพวกพ้องบริวาร อะไรต่างๆเหล่านั้นก็ ด้วยบุญนี่แหละ ความซาบซึ้งในเรื่องบุญก็จะมีมากยิ่งขึ้น เมื่อใจของเราใสๆ แต่ถ้าใจของเราไม่ใส แล้วก็เสมอ เหมือนกับใจของชาวโลก ก็จะตกอยู่ ภายใต้ความรู้สึก วิกฤตของเศรษฐกิจ แล้วก็คิดฟุ้งซ่าน วิตกกังวลอะไรมากมาย เหมือนมดตัวนิดเดียว แต่เรา เอาแว่นขยายไปขยายตัวมันเห็นเบ้อเร่อตัวใหญ่ ก็เลยกลัวในสิ่งที่ ตัววาดภาพเอาไว้วิตกกังวล เพราะนั้นเราก็ต้องยกใจให้สูงขึ้น โดยการหยุดใจให้ไปถึงสิ่งที่ไม่มี วันที่จะ ลดกำลังใจลงมาเลย คือถึงองค์พระภายในนี่แหละ มีแต่เพิ่มพูนกำลังใจสูงส่งยิ่งขึ้น จะไปสู่จุดหมายปลายทางคือที่สุดแห่งธรรม จะมุ่งอยากศึกษาเรียนรู้อยากสร้างบารมี ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา บารมี30 ทัศบุญญกิริยวัตถุอะไรต่างๆเหล่านั้นอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญ ก็จะเอาหมด มันก็จะเกิดขึ้นเอง เมื่อใจใสๆ เพราะฉะนั้นลูกก็ให้หยุดใจอย่างเนี้ย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบาย จนกระทั่งความใสความสว่าง ความชัดความใสความสว่างมันเกิดขึ้น เดี๋ยวใจเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเองเนี่ย ไปในทางที่ ยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ ในกาลก่อนทุกๆพระองค์นั่นแหละ แล้วก็หยุดนิ่งนุ่ม เบาสบาย